เรามาดูกันว่า ครั้งแรกที่แม่นกน้อยอุไรพรของเรา จะได้เห็นฉากใหม่ แม่จะว่ายังไงบ้าง
เอาก็ไหนบอกว่าจะอุบไว้ก่อนไง
ว่าให้เห็นฉากให้เบิ่งตาหนาแม่
วันนี้ไม่ เอาเหรอ
ว่าแม่
โอ้
<laughs> ให้ดูแค่ ถ้าแม่เห็นฉากแล้วแม่จะรู้สึกยังไง แต่เราจะยังไม่ได้เปิดฉาก
อ่า
แม่พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
หนึ่งสองสาม
จึง
แบบว่าคือมันว้าวมากอะ แต่ถ้าเป็นในมุมของแม่เนาะ อาจารย์เอนะเพิ่นบอกว่า มันว้าวมากแล้วก็ว้าวได้อีกเสียงอีสาน
ประทับจิตประทับใจไหมครับ
ประทับจิตประทับใจค่ะ
เต็ม10ให้เท่าไหร่แม่
เต็ม10บ่
ครับ
เอา100ไปเลยไป
สุดๆเลยนะแม่นะ
ค่ะแมน
สุดมากสุดแบบ
แม่ก็ซ้ำเป็นตัวแทนของเจ้าภาพเด้เพราะว่ามื้อเช้าโทรมาหลายสาย
ครับ
เปลี่ยนใหม่หมดเลยเหรอ ทั้งฉากทั้งเวที ต่างๆแม่บอกว่าเปลี่ยนใหม่เบิดเลย
ครับ
ยืนยันเลยว่าแบบเสียงอีสานคมแน่นอนเขียนก่อนล่ำแล้วพร้อมว่า ยุคอาจารย์เอจักรพัฒน์ แม่เขียนแม่มอบความไว้วางใจให้ท่านทุกอย่าง จะ ต่อยอดศิลปศาสตร์ของเสียงอีสานเจ้าภาพบ่ผิดหวังอย่างแน่นอน
เอาจริงๆมันเป็นฉากที่เรานั่งดูทั้งวันไม่เบื่อนะเพื่อนเนาะ
ใช่ครับ
ไม่เบื่อเลย
ก็ในระหว่างเมื่อกี้ครับรอแม่15นาที
อ่า
อาจารย์นั่งดูฉากอย่างเดียวเลย
ใช่
ยิ้มด้วยนั่งดูแล้วก็ยิ้มตลอด ดีใจที่แม่ชอบแต่มั่นใจตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าแม่จะชอบ
ค่ะชอบค่ะ ค่ะ
ฉากของเราจะออกมาเป็นแบบไหนยังไงบ้างแต่ท้ายสุดแล้วตอนนี้ทั้งตัวอาจารย์ และคุณแม่นกน้อยอุไรพรเรามองในทิศทางเดียวกัน และมันเป็นการมองที่ เชื่อว่า คุ้มค่าทั้งเจ้าภาพและสปอนเซอร์และแฟนๆทุกคนแน่นอนครับ